งานเช้านี้ของเรานะคะ ตัดแขนงแล้วก็ใบด้านล่างของมะเขือเทศออกนะคะ ถ้าเราตัดเร็วก็ยิ่งดีค่ะ ดูเต่าแตง ข้อดีของการปลูกผักหลายๆชนิดผสมผสานนะคะ เต่าแตงเขางงนะคะว่าเขาจะกินอะไร แต่เรามีพืชตระกูลแตงเยอะเลยนะคะ แต่เขามาเกาะมะเขือเทศ เราจะตัดมะเขือเทศช่วงที่แดดออกแล้วนะคะ เขาจะได้แห้งไวนะคะ กิ่งที่เราตัด ก็ดอกนะคะ ดอกก็ไม่เอาไว้นะคะ เลี้ยงต้นให้ใหญ่ก่อน แบบนี้ อันนี้ก็จะเปลืองอาหารนะคะ ขี้วัวที่เราใส่ไปก็จะถูกเอาไปเลี้ยงที่ยอดแขนงด้วย แต่ว่าเราไม่เอา เราก็ตัดออกไปเลยนะคะ ก็แต่งไปนี้ไปเรื่อยๆ วันนี้เราจะทำค้างมะเขือเทศกันนะคะ แต่ก่อนจะเริ่มทำค้าง อันนี้สำคัญนะคะ กาบกล้วยนะคะ กาบกล้วยแห้ง เราจะตัดตามขนาดแล้วก็เอาไปแช่น้ำรอนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้ปลูกต้นมะเขือเทศนะคะ นี่ได้แบบนี้แล้วเราก็แช่น้ำเลยนะคะ ทำค้างมะเขือเทศก็เราจะทำตามขนาดของต้นมะเขือเทศนะคะ อย่างครั้งนี้ที่เราทำก็ประมาณหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะคะ เพราะว่าเป็นมะเขือเทศผลใหญ่ ความสูงของต้นจะไม่สูงนะคะ ค้างข้างๆจะสูงนะคะ เสาเราจะฝังเหลือไว้นะคะ เพื่อที่จะขยับขึ้นได้นะคะ แต่ตอนนี้ที่ผูกไว้ก็จะประมาณสองร้อยเซนติเมตรนะคะ เป็นมะเขือเทศทานสดสีเหลืองนะคะ แต่อันนี้เป็นผลใหญ่ ความสูงของต้นจะไม่ได้เกินไปถึงหนึ่งร้อยค่ะ เราก็จะทำไว้ประมาณนี้ อื้อ
สั้นเกินไหมสั้นเกินเอาไปถูกไหมก็ได้นะใช้เชือก
ที่สวนของเราใช้กาบกล้วยนะคะ ผูกต้นแล้วก็ใช้ไม้นะคะ จะไม่ได้ใช้เชือก เพราะว่าที่สวนของเราลมแรงมากนะคะ เราเคยใช้เชือกแล้วมันไม่อยู่นะคะ ก็คือต้นแตกนะคะ เวลาลมพัด ถ้าแบบนี้ก็คือมั่นคงเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค้างมะเขือเทศผลใหญ่ของเรา ทำแบบง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ แต่สำคัญคือที่สวนของเราใช้ไม้นะคะ ไม่ได้ใช้เชือกนะคะ เพราะว่าลม ที่นี่แรงมากนะคะ ก็จะใช้ไม้ยึดแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นมะเขือเทศผลใหญ่นะคะ ความสูงของค้างนี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยนะคะ เราจะกะไว้แค่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เวลาผูกต้นเข้ากับไม้นะคะ เราใช้เชือกกล้วยนะคะ แบบนี้ เดี๋ยวพอเขาโตขึ้นอีกยืดขึ้นอีก เราก็ผูกอีกนะคะ ผูกขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ใช้เชือกกล้วยผูกค่ะ